จับพิรุธท้อง สาม เดือนเปิดความจริงแพทริเซีย กู๊ดหลังดูเปล่งปลั่งหากย้อนกลับไปโน้ตวิเศษรอแทบไม่ไหวสิ้นปีแต่งแพทริเซียอยากมีบุตรให้ทันพี่ชายสามีชมพู่อารยาอยากมีบุตร สองถึงสาม คนให้ทันน็อตวิสรุตรังสีศิวิพัฒน์พี่ชายก็อยากปล่อยเป็นธรรมชาติแต่ผมก็อยากจะมีน้องสัก สองถึงสาม คนก็อยากให้เท่าพี่ชายเพราะหลานๆที่บ้านก็สิบคนแล้วครับถามว่าคุยกับน้องหรือยังก็อย่างที่บอกครับเรามีความคิดค่อนข้างตรงกันพอบอก สองถึงสาม คนเขาก็โอเคแฝดไหมก็ตามธรรมชาติเลยครับถ้าแฝดก็ดีน่ารักดีครับส่วนหลังแต่งมีได้เลยไหมอันนี้ต้องถามน้องครับและล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดตอบแล้วหลังถูกจับตาท้องบุตรคนแรกแล้วเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่หวานกันสุดๆสำหรับคู่ของแพทริเซีย กู๊ดและคุณสามีไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษที่หลังจากแต่งงานไปก็มีภาพความสวีทมาให้แฟนคลับได้ชมกันไม่ขาดสายโดยเฉพาะคุณสามีที่คลั่งรักสีภรรยาคนสวยสุดๆล่าสุด สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทริเซียก็ออกมายอมรับเองเลยว่าสามีคลั่งรักจริงๆอวดภรรยาให้โลกได้รู้บอกเขาก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่คบแล้วอยากให้เขาเป็นแบบนี้ไปตลอดแต่สำหรับตนอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนหลายคู่ก็รักได้เลิกได้แต่งงานแล้วก็หย่าได้ก็อยากให้ชีวิตคู่ตนราบรื่นไปเรื่อยๆแพทริเซียยังเผยถึงประเด็นที่โน้ตเคลียร์อินสตาแกรมเหลือแค่รูปคู่และรูปแต่งงานบอกตนก็เห็นเหมือนทุกคนไม่ได้ถามละเอียดแค่คิดว่าเขาคงเคลียร์รูปเก่าๆเพราะอยากเริ่ม chapter ใหม่ของชีวิตคู่ส่วนประเด็นเรื่องตั้งท้องที่ถูกจับตามองนั้นแพทริเซียก็เผยชัดๆว่าถ้าถึงเวลาที่น้องมาแล้วจะชี้แจงให้ทุกคนทราบแน่นอนขอให้ชัวร์ก่อนว่ามาจริงมีแจ้งกองละครไว้แล้ววางแผนไว้ว่าจะมีสองคนเราวางไว้ว่าจะมีครึ่งปีแรกถามว่ารอสามเดือนไหมก็ประมาณนั้นแหละถามว่าอยากได้แฝดไหมคือธรรมชาติไม่น่าได้แฝดเพราะที่บ้านเราไม่มีใครเป็นแฝดเลยก็มีแจ้งกองละครไว้บ้างแล้วค่ะทางกองก็รีบถ่ายค่ะยิ้มคืออย่างพี่อนันดาเดือนหน้าก็จะแต่งงานแล้วคือทุกคนก็ค่อนข้างมีตารางที่กำหนดไว้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ดีแล้วค่ะเราจะได้ดูละครเร็วขึ้นเนาะบุตรแฝดเลยไหมธรรมชาติไม่น่าจะแฝดที่บ้านหนูไม่มีใครเป็นแฝดเลยเพราะฉะนั้นก็น่าจะคนเดียวค่ะยิ้มเรือนหอตอนนี้อยู่ที่คอนโดค่ะอยู่ที่ที่พี่โน้ตอยู่อยู่แล้วเพราะจริงๆมันค่อนข้างพอถ้าเรามีน้องก็คือสามารถเลี้ยงสักสองคนที่นั่นได้สบายๆเลยแต่ตอนนี้หนูยังไม่ได้ย้ายทุกอย่างเข้าไปเพราะอย่างที่บอกคราวที่แล้วเราก็ยังทำงานบางทีต้องไปจากที่บ้านก็อยู่กับคุณแม่แต่ก็ตู้เดียวพอของหนูไม่เยอะเขาบอกว่าอาจจะตามอายุพอโตขึ้นเราอาจจะเริ่มช้อปปิ้งมากขึ้นตอนนี้อาจจะยังไม่สนใจตรงนั้น